วันนี้เราจะไปทำ ซี เอส อาร์ นะฮะ วันนี้เรามาที่วังเจ้านะครับ เดี๋ยวจะเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปมอบให้โรงเรียนบ้านผาพึ่งนะฮะที่ อยู่ในถิ่นทุรกันดาร นะครับ
ไม่มีไฟฟ้าใช้
แล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าเราจะมีพวกยารักษาโรคด้วยด้วยเราไปมอบให้ที่โรงเรียนนะ โดยบริษัทไทยนคร นะครับ ที่จะมามอบยานะครับ ไปกับชุดทีม ยู ที วี ของเรานะฮะ
สวัสดีเช้านี้ที่เดิมนะครับ ที่ วังเจ้านะครับ วันนี้เรามี ภารกิจ ไปมอบ ตัวเครื่องกรองน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ที่โรงเรียนบ้านผาพึ่งกันนะครับ ก็ มีสมาชิกมาเก้าคันนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเตรียม ออกเดินทางครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่โรงเรียนบ้านผาพึ่งครับ ครับเราถึงโรงเรียนบ้านผาพึ่งนะครับ นี่ครับโรงเรียนบ้านผาพึ่ง ก็วันนี้เป็นวันหยุด ของราชการนะครับก็คือเป็นวันวันวันหยุด ยาวนะครับโรงเรียนบ้านผาพึ่งก็เดี๋ยวเราจะเข้าไป นัดท่านผอไว้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปส่งมอบกันครับ ก็ชมบรรยากาศที่หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านผาพึ่ง นะตอนนี้เราก็เตรียม เติมน้ำมัน เพิ่มกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมเข้าไปทางด้านในนะครับ ขึ้นเขาเรียกขึ้นดอยนะครับแถวนี้เขาเรียกขึ้นดอย
บ้านร้อนช่างมันพี่เตือนมา เดี๋ยวไปเปิดปั๊มปตทให้ดีกว่า หยิบเลย
หยิบเอาคนละอันละอันลูก
ไม่เอามันหนี
สองอันสองอันอันเล็ก
ไม่คนที่มาใหม่มาเลยลูก แล้วเดี๋ยวขอตัวเทียบมาล้อล้อละใครเป้ ไม่ไล่ไม่ไล่เดี๋ยวนี้ตาตอนได้จะตะกร้าให้ไล่ ไม่ไล่อย่างนี้ตอนได้จะตะกร้าให้ไล่ เลยอีกป้อยเลยอีกป้อยให้
น้องให้เขาเอา
ไม่พอไม่พอก็ไปซื้อเพิ่ม ซื้อร้านง่าย
ครบยัง ได้ได้ค่ะ
เราก็ได้เจอท่านผอแล้วนะครับ เดี๋ยว ท่านนายกก็ทำพิธีมอบนะครับรวมกันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยต่อนะครับ เราไป โรงเรียนห้วยเหลืองนะครับ แล้วก็ไป บ้านธงชัยนะครับ ลุยครับ
So I groove, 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 groove to the music. Move, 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 let the rhythm take control. Just lose, lose, lose yourself in it. Don't stop, don't stop, 'cause we are alone now, and there's no reason to hold back. So come a little closer and let me know just what you want. I hear a beat that sets my feet in motion. I can't deny my urge to join the dance. Don't need to speak, just move and feel the moment. A chance to leave our worries in the past. Daydreaming, heads in the ceiling. I can't tell if it's the weekend. A long trip is all I'm needing. I'm jonesing, my head's in the ocean. Blue waves that keep rolling. I can't help but going. I just want you, and I can't wait till I see you. The thought of you is see-through.
นี่ไม่เบานะเนี่ย ไม่เบาเนี่ยพี่บอยอ นาคต
I can't help but need you.
พี่อนาคตพี่ได้นั่งนั่งยาวอ่ะ
I want you to need me the way that I need you.
อนาคตนั่งยาวอ่ะพี่บอย
I want you to see me the way that I see you.
อ้าวทีมนี้เหงาเลย Take me back to our island, where we can do all the hiding. 'Cause we can't fight it. We can't fight it. We can't fight it.
คนนึงไงอีกคนนึงไง เอาสิ
Stay, don't turn away while I am falling into you. Don't leave, I'm starting to breathe, and now that you're here, I want to feel.
โอ้ทำไมมันเละจังนะพี่รอบเนี้ยนะคะ รอพี่ก็ไม่ตาก โอ้ร้องโอ้อะไรเนี่ยรอพี่ก็ไม่ตาก
เหลือแค่
เหี้ยเหนียวจริง
ขวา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  สามแยกเลยที่พี่ปัดให้ขึ้นอ่ะสามแยกตรงนั้นเดี๋ยวไปเจอตรงนั้นเลย ผมไม่ได้ย้อนกลับไปผมจะไปขึ้นเลยนี่แหละแล้วเดี๋ยวพี่ไปทางนู้นก็ไปเจอกันตรงสามแยกเลยตรง
เดินอย่างเดียวเลย
ทางดีพี่นุ๊กเขาไม่ไปพี่นุ๊กไปทางนู้นทางมัน พี่ไปคนเดียวได้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมดูแลเองพี่ไม่ต้องเป็นห่วง พี่โก้บอกว่าไปเลยเดี๋ยวเจอกันที่นู่น ฮะ delay start เหรอ
ของใครนะคะ
สี
อ๋อค่ะ
เอาเชือกไว้ไหม เอา belt ไว้ไหม เอา belt ไว้ไป เอาเหลือไว้ที่เราด้วยนะ